สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ เฮ้ย วันนี้เราเอาชุดที่เราเปิดหมวกมาค่ะทุกคน เพราะว่ายังไม่ได้มีการรีวิวเลยหรือเปล่า โอเค วันนี้นะจ๊ะ เอ้า ใครมาเต้นเต้นอยู่นี้ มาด้วยแบบเกาะอกค่ะทุกคน ด้วยผ้ายีนนะคะทุกคน เออ
ระบบกำลังจะทำการลบยานพาหนะในอีกสองนาทีอย่าลืมขึ้นรถกันด้วยนะคะ
อ้าว กำลังจะพูดเลยอะ
<chuckles>
<laughs> แล้วก็
เป็นไรพี่
ตกแต่ง อ่า เหมือนเป็นแบบเข็มขัดค่ะทุกคนที่เกาะอกเลยเนาะ แล้วก็เซ็กซี่นิดๆ อ่า โชว์นิดๆที่อกนะ แล้วก็กระโปรงก็จะเป็นแบบผ้ายีนเหมือนกันเนาะ ก็จะไขว้กัน แล้วก็ใส่พร้อมกับ เอ่อ กางเกงข้างในค่ะทุกคน กางเกงสั้นมากๆนะคะ เออ เป็นไง กระโปรงเสื้อยีน แล้วก็สะพายกล้องสีขาว บูท บูทออกสีเทาๆค่ะทุกคน หุย เป็นแบบโชว์เอวด้วยนะ นิดนึง ทรงผมสีดำเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ใส่นาฬิกาเหมือนเดิมเลย วันนี้ KJ กับคุณเมเลอร์ว่าจะไปฟาร์มสาหร่ายเหมือนเดิม คุณเมเลอร์จะไปด้วยไหมจ๊ะ
อ๋อ
ว้า
เปลี่ยนรูปแล้วครับผม มาวันนี้เดี๋ยวเราจะมา เฮ้ย <chuckles> เสียง เสียงหาย เดี๋ยววันนี้เราก็อาจจะมีเปิดหมวก
<laughs>
แต่ว่า อา มันยังไม่ใช่ตอนนี้ นี่ครับผมนี่นี่ยับ
ใช่คุณเมเลอร์จะไปฟาร์มกับเขาไหม
อืม คุณไปฟาร์มเลยครับ ผมมี มีธุระต้องไปทำก่อนอะ
โอเค
อันนี้เข้ามาเสนอหน้าเฉย ๆ ครับ
โอเคครับผม
ครับ
บ๊ายบาย
โอเคครับ บ๊ายบาย
จ้า อุ๊ย เดี๋ยว KJ ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า เดี๋ยวเป็นลมค่ะทุกคน อ่า เปิดประตูเข้าไปจ้ะ อาบน้ำเลยจ้ะ
ระบบได้ทำการลบยานพาหนะเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือค่ะ
เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ ตอนนี้ฝนตกเหรอ เอ่อ ไหนเรามาที่ตั้งค่าดิ ปิด ปิด โอเค โอเคจ้ะ อาชีพทุกวันนี้นะคะทุกคน KJ กับคุณไมเลอร์ก็ไปที่ฟาร์มสาหร่ายอย่างเดียวเลย น้ำมันมีไหม น้ำมันมี โอเค คาดเข็มขัดนิรภัย ปักจุดไปเลยจ้า ไปจ้ะ ไปเลย วันนี้เราจะไปฟาร์ม แล้วก็เอาเงินมาฝากให้ได้สี่แสนค่ะทุกคน ตอนนี้เรามีตังในบัญชี อ้าย KJ เลยทางโค้ง ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ ใจเยๆนะ มุมบ้านหลังนี้เราชอบเหลือเกิน เราต้องหักมาอย่างนี้ โอเค ตรงไปจ้ะ ว้าบเบรก โอ้โห <laughs> ทำไมรถแรงจุง กดเบรกตั้งนานละ ไม่เบรกค่ะ ไม่เบรก เลี้ยวตรงนี้ใช่ปะ โอเค ใช่ใช่ใช่ ขับรถแบบว่าข้ามเลนมากๆ ไปจ้า แหมอนเบาๆจ้ะ ปัง ขับลงไปเลย วี นะ ไม่เห็นคนเลยอะ ไม่มีคนมาฟาร์มเหรอวันเนี้ย เฮ้ย ไม่มีคนค่ะทุกคน โอ้ my god ไม่มีคนก็ดีสิคะ ยาวไปจ้าคุณนาย ไอ้ยะ ว้าว เมื่อกี้มีคนหนึ่งค่ะ เขาไปแล้ว วันนี้เราเล่นกันแบบสี่โมงเย็นเลยนะคะทุกคน เฮ้ย สวยเนาะ สวยนะจ๊ะ คุณนาย คุณนายอยู่แบบโดดเดี่ยวมากเลยวันนี้นะคะ สวยมากค่ะ ไปจ้ะ สาวสาวสาวสาหร่ายค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยว KJ ขอฟาร์มแบบนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้เราฟาร์มประมาณ อ่ะ ขอตีเป็นสัก สิบหกนาฬิกาแล้วกันเนาะ เอากลมๆ เวลากลมๆแล้วกัน ว่าจะฟาร์มได้ถึงเวลากี่โมง แล้วก็ได้เงินเป็นจำนวนเท่าไหร่ ตอนนี้มีจำ อ๋อ ตอนนี้มีเงินเท่าไหร่ อ๋อ มีเงิน อ่ะ ขอตีเป็น แปดพัน นะคะทุกคนในบัญชีเนาะ โอเค เดี๋ยวกลับมาดูกันจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ กลับมาแล้วค่ะทุกคน โอ้โห เราก็เต็มกระเป๋าพอดีเลย เซิร์ฟกำลังจะรี ไปจ้า ไปขายกันจ้า ปั๊บ ไป ไปเลยจ้ะ ไปเลยจ้ะ สิบนาทีนี้ของเราจะขับรถถึงพลาซ่าพอดีไหมเนี่ย เฮ้อเฮ้อ ไป น่าจะได้อะเนาะ ใกล้จะถึงที่ขายแล้วค่ะทุกคน เฮ้อเฮ้อ เราอาจจะได้ต้องแบบรีบขับกลับพลาซ่านะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปขายก่อน รถเราร้อยเจ็ดสิบเองอะ ป๊าบป๊าบ อย่าพึ่งนะจ๊ะ อย่าพึ่งนะจ๊ะ อ้าย ยาย ยิ่งรีบยิ่งช้าครับพี่น้องครับ <laughs> ป๊าบเข้านี้เลยแล้วกัน โอเค เร็วจ้าคุณนาย สามสิบสี่ ไปจ้า วิ่งจ้า อ๋อ โอเค มา เราได้เงินทั้งหมดกี่บาทเนี่ย เดี๋ยวขอปิดคลิปเลยแล้วกันค่ะทุกคน อ่า ตอนแรกมีเงินอยู่ แปดพัน ใช่ปะ ก็น่าจะได้ประมาณ สามพันหก เอ้ย สามหมื่นหก ใช่ปะ สามหมื่นหก ค่ะทุกคน โอ้โห กำไรงามมาก เกือบสองชั่วโมงนะคะ KJ Farm ไปเกือบสองชั่วโมงเนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี หน้านะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สำหรับการติดตามและรับชมช่อง KJ มากๆนะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย